สวัสดีครับพบกับปู่ป๋องวันนี้ปู่ก็มีเรื่องเกี่ยวกับการเดินหน้าแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลพร้อมจะโอนในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้าที่จะถึงกันนี้ก็ให้พี่น้องรอรับกันได้เลยเพราะว่านายกพร้อมโอนให้ผู้ที่มีสิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ที่มีอายุเกิน สิบหก ปีจำนวน ห้าจุดสี่แปด ล้านคนทำให้ใช้เงินในโครงการไม่ถึง ห้าจุดหก แสนล้านบาทลงทะเบียนระบบ เค วาย ซี นั่นเองครับ สำหรับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทของรัฐบาลเดินหน้าผลักดันโครงการตามลำดับหลังจากคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนัดประชุมนัดแรกไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาคาดว่าจะสรุปโครงการได้ภายใน สอง สัปดาห์ถัดจากนี้ไปนั่นเองครับสำหรับการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงินเข้าระบบ เมื่อวานนี้ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้โพสต์ข้อความใน ทวิตเตอร์ ว่าวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเงินเข้ามาในระบบ ห้าแสนหกหมื่น ล้านถ้าท่านเป็นภาคอุตสาหกรรมท่านจะผลิตสินค้ามารองรับไหมจะต้องซื้อวัสดุเพื่อมาผลิตสินค้าเตรียมขายหรือไม่จะมีการจ้างคนเพิ่มไหมแล้วเงินจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนเท่าไหร่เราตั้งใจให้เงินถูกเอาไปใช้ในพื้นที่ตามบัตรประจำตัวประชาชนของทุกคนเพื่อช่วยพัฒนาชุมชนที่อยู่ไม่ใช่พัฒนาเมืองใหญ่อย่างเดียวนั่นเองครับ สำหรับการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทถกรอบสองวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทประชุมนัดแรกเพื่อพิจารณาซึ่งหลังที่ แหล่งเงินที่จะนำมาใช้ดำเนินโครงการและหลักเกณฑ์รัศมีในการใช้จ่ายในโครงการอย่างไรก็ตามคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น นัดประชุมรอบที่สองในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถัดจากนั้นจะนำเสนอต่อคณะกรรมการชุดใหญ่คาดจะได้ข้อสรุปโดยเร็วภายในสองสัปดาห์นี้การแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทงบประมาณใช้ก็จะไม่ถึง ห้าแสน จุดหก แสนล้านบาทนายจุลพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น วงเงินที่จะนำมาใช้นั้นจะไม่ถึง ห้าจุดหก แสนล้านแล้วเพราะประชาชนที่มีอายุเกิน สิบหก ปีมีแค่ ห้าจุดสี่แปด ล้านคนดังนั้นจะมีกรอบวงเงินเต็มที่แค่ ห้ จุดสี่แปด แสนล้านบาทยังไม่นับรวมเงื่อนไขที่ดูความเป็นไปของกลุ่มคนและก็คนที่ไม่มาร่วมโครงการอีกด้วยนั่นเองครับนายจุลพันธ์ยังกล่าวเพิ่มเติมถึงเงื่อนไขในการสมัครเข้าร่วมโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น ยืนยันไม่ต้องลงทะเบียนแต่ต้องยืนยันตัวตนด้วยระบบ เค วาย ซี จากนั้นกดรับสิทธิ์ก็จะได้เข้าร่วมโครงการอย่างแน่นอนซึ่งขณะนี้สำหรับผู้ที่เคยร่วมโครงการรัฐที่ผ่านมา สี่สิบ ล้านคนที่ได้ยืนยันตัวตนผ่าน เค วาย ซี ไปแล้วก็ไม่ต้องยืนยันตัวตนดังนั้นจึงเหลือเพียง สิบ ล้านคนเท่านั้นที่จะต้องมายืนยันตัวตนในครั้งนี้นั่นเองครับเผยสามแนวทางงบอัดฉีดเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสำหรับแนวทางในการหางบประมาณเพื่อสนับสนุนโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทมีด้วยกันสามแนวทางดังนี้คือการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีการใช้เงินภายใต้มาตรา ยี่สิบแปด ตามพรบวินัยการเงินการคลังและสามก็คือการกู้เงินนั่นเองครับนี่ก็คือที่มาของแหล่งเงินนั่นเองครับอย่างไรก็โครงการนี้ไม่ล้มอย่างแน่นอนใครที่รอและมีความหวังสำหรับคนยากคนจนก็ต้องรอรับกันในปีหน้านั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ